สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเสียงฟังหวยในห้องนอนเรานะครับ ว่า มีอะไรบ้างครับ เริ่มแรกก็จะมีมิกเซอร์ทุกอย่างของเราใช้เป็นของ no name หมดครับ มีมิกเซอร์ มีเบเกอร์ปลั๊กไฟครับบอกโวลต์แล้วก็ไมค์ลอย แล้วก็คอร์ดสองทาง EQ แล้ว power อีก 2 ตัวนะครับ อันนี้ power ตัวนี้ขับเสียงกลางแหลม power ตัวนี้ขับเบสครับ ของทุกอย่างเราใช้เป็น no name หมดนะครับ เป็นยี่ห้อทั่วไปนะครับอันนี้อาจจะเป็นยี่ห้อ Behringer ปลั๊กไฟ Eurotech ไมค์ลอย Shure คอส Behringer แล้ว EQ เราก็เป็น Behringer ครับ power Matrix power ขับกลางแหลม Matrix แล้วก็ power ขับเบสเป็น AJ นะครับ Audio Jackie ครับ แล้วเรามาลองฟังกันว่าเสียงฟังหวยมันจะเป็น <laughs> ดังหรือเปล่าไม่รู้ครับ เอาใจคนชอบเครื่องเสียงครับ ฟังดู
มีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม่พี่อกหักจะรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวจนผัวเธอตายแล้วบอกอย่างไม่อายหน้าด่านหน้าทน
แล้วแต่
เมื่อวัน ที่น้องแต่งงานขันหมากแห่ผ่านไปทั่วถนน ได้ยินเสียงโห่แม่พี่แทบดิ้น ด้วยความบ้าบินอยากจะกินรถยนต์
เอาแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวข้างบ้านด่านะครับ